ครับแผ่นขนานนะครับ หลักการสำคัญก็คือนะ ทางที่ดีนะครับ ควรที่จะไร้ตะกั่วนะครับ ขา C เนี่ยนะครับ ขาไฟเนี่ยนะครับ ขา V บวกเนี่ย นะ ควรที่จะไร้ตะกั่ว นะควรที่จะไร้ตะกั่วไว้นะครับ เพราะว่า1เพิ่มความแข็งแรงให้กับลายปริ้นนะครับทำให้กระแสไฟนะครับนะ เดินได้ดีขึ้นนะ เวลาโมดูลมันทำงานเนี่ยตรงนี้มันจะมีกระแสเนี่ยเข้าไปเนี่ยเลี้ยงขา C เนี่ยนะแล้วออกลำโพงเนี่ยนะครับ เยอะมากนะครับ ยิ่งวัตต์สูงปริ้นตรงนี้ยิ่งรับภาระหนักมากนะครับ ผมเห็นหลายๆเจ้าแบรนด์ดังๆเนี่ยไม่ไลท์กันเนี่ยผมเห็นพังกันระนาวเลยนะครับ เพราะว่า1เวลาดึงกระแสมากๆลายปริ้นมันเอาไม่ไหวมันขาดนะครับ2คือนี่ EE นี่คือขั้วลำโพงนะครับ ต้องไลท์ตะกั่วนะครับ ต้องไลท์ตะกั่วนะครับ ใครไม่ไลท์ผมไม่รู้นะ แต่คือผมต้องไลท์ตะกั่วนะครับ เนี่ยเพราะว่า มันสามารถ นะ คิดดูอ่ะ มันคือจุดออกลำโพงอ่ะ แล้วสายลำโพงที่เราใช้เนี่ยเส้นเบลเลอร์เทอร์เนี่ยแล้วลายปริ้นมันมีนิดเดียวอ่ะเท่ากับว่ากลายเป็นคอขวดนะครับ ขา B นะครับ ขา B ไหลก็ได้ไม่ไหลก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีกระแสนะครับ มันมีแค่โวลต์นิดเดียวนะครับ เพื่อเป็น bias ออกไปให้กับ ไบโพล่านะครับไทเตอร์นะฮะแต่ถามว่าทำไมผมต้องไลท์นะครับ คือที่ต้องไลท์ก็เพราะว่าถ้ามันมี รอยที่ให้บัดกรี คือจุดนั้นเนี่ยมันจะไม่มีตัวเคลือบนะครับ พอมันไม่มีตัวเคลือบเนี่ย ข้อเสียของมันคือ แรกๆมันจะไม่เป็นอะไรครับ แต่พอเราใช้ไปใช้ไปเกิดคราบขี้ฝุ่นครับ เกิดคราบขี้ฝุ่นคราบความชื้นต่างๆ มันจะเกิดขี้เกลือครับ แล้วทำให้ปริ้นเนี่ย ปริ้นขาด ถึงเคลือบเนี่ยบางทียังเป็นเลยนะครับ แต่ต้องอันนั้นต้องใช้นานมากนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เคลือบอ่ะแล้วเราไม่บัดกรีไร้ตะกั่วนะครับ เผลอๆปีเดียวอ่ะปริ้นเนี่ยเละเลยนะครับ แล้วบัดกรีก็บัดกรียากโหต้องมานั่งขูดเอาบัดนะ แล้วก็ไร้ตะกั่วเนี่ยยากกว่าการที่เราทำก่อนนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราทำก่อนดีกว่านะครับ ดีกว่ามาแก้งานที่หลังนะฮะและสิ่งสำคัญเลยนี่ นะครับ ข้างหลังเนี่ยนะครับ ขาอุปกรณ์เนี่ยถ้าจะประกอบลงซิงค์เนี่ยต้องตัดให้สั้นที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ตัดให้สั้นที่สุดเพื่อ นะ จะได้มันไม่ได้มาชนหัวน็อตชนขาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ คือถามว่าจริงๆแล้วมันชนไหม ถ้าตัดสั้นเลยยังไงก็ไม่ชนนะครับ ถึงจะเลื่อมมานิดนึงก็ไม่ชนนะครับ แต่ถ้าเราตัดยาวยาวยาวไว้เนี่ยนะครับ คือโอกาสมีไหมมีนะครับ เวลานั้นน่ะพอมันนั่นแล้วเรามาแก้ไขเนี่ยแก้ไขยากนะครับ อันนี้คือหลักๆเลยก็คือ เกี่ยวกับเรื่องแผ่นขนานนะครับ ส่วนเรื่อง RB กับ RE เนี่ย RB ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นไดมาตรฐานเนี่ยก็จะอยู่ที่ 10 โอห์ม ส่วนขา E เนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับไฟเลี้ยงด้วยนะครับว่าลูกค้าใช้ไฟเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ แล้วเป็นไดบิดหรือไดธรรมดาโหลดต่ำมากแค่ไหนนะครับขา E เนี่ยจะเป็นตัว common นะครับ เพื่อให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เสียงนุ่มเสียงลึก เสียงนุ่มเสียงลึก เสียงกระแทกเสียงแข็งเนี่ยนะครับ R พวกนี้มีส่วนด้วยนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้หลักการครับผม